ครับแปะก๊วยไปหยิบขนมมาให้แม่หน่อย ขนมอยู่ตรงนู้นลูกอยู่ตรงนู้น อ่า หยิบมาให้แม่นะ ถุงไหน ถุงไหนครับ ไหนถุงไหนหยิบมา อ่า หยิบมาให้แม่ถุงไหนขนมหนูน่ะ อ่ะหามาหามาลูกถุงไหนถุงไหน ถุงไหนครับ โอ้โห เก่งจังเลย ถุงไหนครับ ถุงนี้ <laughs> อ๋อ น้องรู้ได้ไงว่ามันถุงนี้ลูก ฮะ น้องรู้ได้ไง ฮะ เก่งจังเลย ถุงนี้เหรอครับ ถุงนี้เหรอ ใช่ปะอ่ะลุกขึ้นนั่งค่ะ ลุกขึ้นมา อ่ะนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง นั่ง นั่งให้แม่ดูก่อนสิอ่ะสวัสดีแม่ยัง สวัสดีแม่ยัง เก่งจังเลย รู้ด้วยว่าถุงนี้เหรอ เก่งจังเลยครับ นั่งลงครับ นั่งลง อ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋ออยากกินขนม แม่ลองกินนะ อือหือ เก่งจังเลย ไปดูสิเนี่ย ดูขาสิเนี่ย ขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไปลุยอะไรมาขาเนี่ยแล้วก็คัน น้องไปลุยแล้วน้องก็คันลูก ไปป่ามาน่ะ อืม เก่ง อ้าวทำไมนอนกินอ่ะทำไมนอนกินครับ หืม เก่งสุดๆเลย